อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ วันนี้พร้อมเดินทางกับจินาหรือยังคะทุกคน จินาจะพาทุกคนไปเที่ยวฮอลแลนด์กันนะคะ ห่างจากที่ที่จินาอยู่ประมาณ ห้าร้อย กิโล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะไปถึงฮอลแลนด์กันเมื่อไหร่ตอนนี้ สิบห้าห้าสอง คือเกือบ สี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะคะทุกคน คือจากตรงนี้ไปที่ที่เราจะไปเนี่ยคือรีเดแคเรตนะคะ ห่างจากที่นี่ประมาณ หกร้อย กิโลนะคะ ซึ่งความจริงแล้วก็คือจุดที่เราอยู่ไปถึงด่านของเขาก็ประมาณ ห้าร้อย แต่จะไปถึงที่ที่เราจะไปจริงๆคือประมาณ หกร้อย กิโลนะคะ ระหว่างทางก็ชมบรรยากาศด้านนอกไปพร้อมๆกันนะคะ ดูรถฝั่งตรงข้ามก็คือจะรถติดนะคะ ฝั่งที่เรากำลังจะไปนี้ก็คือรถวิ่งได้ฉลิวเลยค่ะ ภาษาไทยวิบัติหมดเลยนะคะ วิ่งได้ฉลุยนะคะทุกคน ไม่ใช่วิ่งได้ฉลิว ดูฝั่งนู้นนะคะ รถติดมากเลย เราจะมุ่งหน้าไปริชตุงกาโป
Bremen.
ริชตุงบรีเมน ที่แรก โห สรุปว่ารถติดเหมือนกันนะคะทุกคน รถขยับไปเล็กน้อย ตอนนี้ขยับได้เยอะขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็หยุดชะงักอีกเหมือนเดิม ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือระยะทางอยู่ สองร้อย กว่ากิโลเมตรนะคะ อาจจะถึงที่นู่นประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆ จากตอนแรกจะถึงที่นู่นประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะ น่าจะช้ากว่าตามที่กำหนดไว้นะคะทุกคน เริ่มเพลียแล้วนะคะ เริ่ม เริ่มเริ่มที่จะไม่อยากจะขับรถนะคะ ให้บางขับรถคนเดียวก็พอแล้ว บางสู้ไหมบาง
สู้สู้
สู้สู้นะ โอเค ดีมาก กังหันลมค่ะทุกคน กังหันลมยักษ์เพื่อพลังงานไฟฟ้านะคะ เราหยุดพักตรงที่จอดรถนะคะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ บังเขาเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจินาไปเข้าห้องน้ำต่อนะคะทุกคน
You tengok ah situ.
เราเข้าด่านกันแล้วนะคะ มาถึงด่านฮอลแลนด์แล้ว โอ้มองไม่เห็นเลย เพราะว่าย้อนแสงนะคะ ดูบรรยากาศตอนพระอาทิตย์เกือบตกแล้วนะคะ ที่ฮอลแลนด์ค่ะทุกคน เมื่อกี้ว่าจะถ่ายรูปป้ายแล้วนะคะ แต่กลายเป็นว่าไม่ชัดเลยนะคะ เพราะว่าแสงเขาส่องมาทางกล้องพอดี นี่ก็โยกเยก คือต่างจากที่เยอรมันมากเลยนะคะฮอลแลนด์ สภาพถนนสภาพอะไรคือต่างกันเยอะมากเลย แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเข้าอุโมงค์กันแล้วนะคะ อุโมงค์สั้นๆ อุโมงค์ใต้สะพานนะคะ มืดเลยฮัลโหลออกมาจากอุโมงค์แล้วนะคะโอ้อาคารบ้านเมืองของเขาคือแปลกตามากเลยนะคะ ที่นี่ฮอลแลนด์นะคะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อุตเรใช่ไหมที่นี่ เดนฮาร์กจะถึงเดนฮาร์กแล้วนะคะ เดนฮาร์ก เดนฮาร์ก ตอนนี้กำลังอยู่ในอุโมงค์ ออกมาอีกแล้วนะครับ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม ยังสว่างอยู่เลยนะคะ โอ้ กาปาตูแบ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ สิบเก้ากิโลเมตรนะคะ ก็ใกล้จะถึงที่แล้วนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถึงเดนฮาร์ก จะไปเจอคนบ้านเดียวกันกับจินานะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากานีเขาจะมาที่นี่หรือเปล่า ถ้ากานีมาที่นี่คือดีใจสุดๆเลยนะคะ ได้เจอกานี ตอนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังสว่างอยู่ เจอ กังหันลมแล้วนะคะ กังหันลมข้างทางนะคะทุกคน ไม่ค่อยเห็นน่ะ ที่ฮอลแลนด์จริงๆแล้วคือกังหันลมแบบว่าเหมือนกับ ที่เป็นเครื่อง โม่ข้าวนะคะ เครื่องโม่ข้าวสมัยโบราณน่ะ จริงๆแล้วที่เยอรมันก็เยอะเหมือนกัน จะเป็นเครื่องโม่ข้าว เป็นสัญลักษณ์ แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีแหล่ง ที่สำหรับถ่ายรูปแบบนี้ได้ที่ไหนนะคะ คือเวลามาที่นี่แล้วคือจะต้องถ่าย สัญลักษณ์ของเขาให้ได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเจอ เมื่อกี้ก็เจอข้างทางนะคะทุกคน แต่ว่ามองไม่ชัด ขับรถโยกจังนะ คือเด้งดึงอ่ะ เหมือนขึ้นม้าเลยอ่ะ ตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะ โยกอีกแล้ว นาน ถนนของเขาเป็นคลื่นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว ใกล้ถึงที่แล้วนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจอคนบ้านเราคือกานีหรือเปล่า แต่ว่า วันนี้คือสามีกานีคือเขาจะมารับพวกเราที่เดนฮาร์กนะคะ อ่านว่าเดนฮาร์กหรือว่าเดนฮาร์ก
Boleh belaka Den Haag.
ได้ทั้งคู่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ฮักเจ้าอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาจะเขียนด้วย H A สองตัวแล้วก็ G นะคะ เข้าถึงเมืองเดนฮาร์กแล้วนะคะ อีกสี่กิโลจะถึงที่แล้ว มีสถานีรถไฟด้วยข้างๆ โอ้ดูตึกของเขาสวยงามมากเลยนะคะ ไอ้ที่ไม่สวยก็ ambulance อยู่ข้างหน้านี่แหละที่ไม่สวย โอ้มองไม่ชัดแล้ว <laughs> Gelap weh dah. Tak nampak piya dah. เดี๋ยวนะ มาเจอร้านไทยซิกเนเจอร์
Tak ada masalah ya.
Tak ada, tak ada apa.
Tak ada masalah apa. Tu.
Hmm. Tak ada apa ni, dia tak ada apa lagi.
Ah kita kita kat ni, kita kat ni duk kita tengok belaka, tahu belaka.
โอ้เบซี่สุกมนะเบซี่jadi fan club ตัวยงหัวเอออุสตา
Hmm.
Oh.
Saya sini K J L juga.
Eh? Gimana?
Dah apa? Tukar tukar.
Rekan gapo hok hok buat tu ada tengok.
Ah, rekan gapo rekan rekan
Oh, kan masak jalan. Oh, betul kita tengok.
rekan pas
Tak ada lagi, tak ada kita tengok.
jalan kita bahasa Inggeris tu
Mai kursus ni. Mai kursus.
khusus.
Hmm.
Ah,
Kursus oprom, training, training.
oh, belum belum
Mai training.
training tapi bahasa Inggeris lah.
Oh, Inggeris semua.
Kayak saya kena ada terjemah ke untuk ada
Tak ada. Akhir sekali ngajar teknik.
teknik
Teknik cenok.
teknik jenak.
เป็นสวนหลังบ้านนะคะ สวยงามมากเลย มีสารพัดเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นลาเวนเดอร์นะคะ อืม ต้นแตงกวาหรือว่าฟักทองเนี่ย ต้นฟักทองนะคะ มีต้นพริกด้วย สวยงามมากเลยนะคะ อันนั้นก็ต้นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ต้นโตมากแล้วอะ มีนกกระยางเฝ้าสวนด้วย อืม อันนี้ต้นองุ่นนะคะทุกคน อืม ต้นองุ่นก็ใหญ่มากเลยอะ กำลังเลื้อย ต้นสตรอเบอรี่ค่ะทุกคนมีลูกใหญ่ด้วย นี่เลยลูกใหญ่มาก